เอาล่ะ โยมวาสนา เรากำลังเข้าสู่ห้องทดลองลำดับถัดไปของจิต จากสังขารที่ปรุงแต่งขึ้นมาจากอวิชชา เข้าสู่วิญญาณที่เปรียบเสมือนระบบรับรู้ของใจ สังขาราปัจจยาวิญญาณัง เมื่อมีสังขารจึงมีวิญญาณเกิดขึ้น วิญญาณในที่นี้ไม่ใช่วิญญาณล่องลอยแบบผี แต่หมายถึงการรู้แจ้งที่เกิดจากตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เช่น ตาเห็นรูป ใจรู้สึกนึกคิด หูได้ยินเสียง นี่แหละคือวิญญาณ แต่มันไม่ใช่ความรู้แท้ เป็นเพียงการรับรู้ตามที่จิตตีความ อุปมากล้องที่ใส่ฟิลเตอร์ จิตของเราคือกล้อง สังขารคือฟิลเตอร์ที่เราใส่ไว้ เช่น ฟิลเตอร์แห่งความกลัว ฟิลเตอร์แห่งความโกรธ พอเราเอากล้องไปส่องโลก ภาพที่ออกมาก็เลยไม่ตรงกับความจริง อุปมานักแสดงในโรงละคร จิตของเรารับบทบาทที่สังขารมอบให้ วันนี้เป็นเหยื่อ พรุ่งนี้เป็นนักสู้ วันต่อมาเป็นผู้วิเศษ แต่ลืมไปว่าตัวจริงไม่ได้อยู่ในบทใดเลยนะ การรับรู้จึงเป็นเพียงการแสดงของจิต ไม่ใช่ตัวตนแท้จริง อุปมาคอมพิวเตอร์กับระบบปฏิบัติการ สังขารคือซอฟต์แวร์ที่ติดตั้งไว้แต่เก่าก่อน วิญญาณคือระบบประมวลผลที่ทำงานตามรหัสที่ได้รับมา ข้อมูลที่เข้ามา เช่นเสียง วิว ความรู้สึก จะถูกตีความตามโปรแกรมนั้น
หลวงพ่อเจ้าขา หมายความว่า แม้เราจะเห็นหรือได้ยิน แต่สิ่งที่เรารู้มันไม่ตรงกับของจริงเลยใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกแล้วโยมวาสนา เรามักจะไม่รู้โลกอย่างที่มันเป็น แต่รู้โลกอย่างที่จิตเราปรุงให้มันเป็น เพราะฉะนั้นการรู้แบบไม่มีอุปาทานคือเป้าหมายของวิปัสสนา
หนูเริ่มเห็นภาพแล้วเจ้าค่ะ หนูเข้าใจว่าทำไมพอมีสังขารก็เกิดเป็นวิญญาณ เพราะมันคือการรับรู้ที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้ตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้องเลยโยมวาสนา เมื่อจิตถูกปรุงแต่งด้วยอวิชชาและสังขาร การรับรู้ก็เลยกลายเป็นภาพลวงที่เราคิดว่าจริง คราวหน้าหลวงพ่อจะพาโยมไปดูว่า วิญญาณนางปัจจยานนามรูปัง การรับรู้ทำให้เกิดตัวตนและโลกภายนอกขึ้นมา เราเริ่มเชื่อว่ามีฉัน และมีสิ่งอื่นที่เกี่ยวข้องกับฉัน ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นมายาการของจิต พร้อมเข้าสู่ตอนกำเนิดของตัวตนหรือยางโยมวาสนา